มาปลูกต้นไม้ให้เมืองไทยร่มเย็นคลายความทุกข์เข็นลำเค็ญสิ้นดีโลกนี้มันร้อนแล้วเราจะทำยังไงดีมาเถิดมาสิมาปลูกต้นไม้ให้โลกเย็น เรามีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันไว้
ท่านผู้ชมครับ
เกษตรกรไทยโปรดหันมาฟังทางนี้ที่ผ่านมานั้นผลผลิตมันไม่ดีดอกเบี้ยเบ่งบานทั้งปีสุดท้ายต้องขายที่
ธนาคารต้นไม้มีความมุ่งหมายที่จะให้ ต้นไม้มีมูลค่าขณะที่มีชีวิต ซึ่งมูลค่าและคุณค่า เราก็ไม่ ไม่อาจสามารถวัดได้เป็นอื่น นอกจากวัดได้ว่ามีมูลค่าเป็นเทียบกับเงินทองสักเท่าไหร่ ในคุณค่าแห่งความพอใจนั้นจำเป็นที่จะต้องวัดได้ด้วยมูลค่าอย่างหนึ่ง ซึ่งผมเชื่อว่าการมีมูลค่า การรู้ว่ามีมูลค่า มันก็สะท้อนถึงคุณค่า มันจะทำให้เป็นแรงจูงใจ เป็นแรงบวกส่งเสริมในการให้คนปลูกต้นไม้ ธนาคารต้นไม้ก้าวเดินมาแบบนี้มาตลอด ซึ่ง ไม่ได้เชิญชวน แบบว่างเปล่า หรือเชิงอุดมคติ หรือโรแมนติก ธนาคารต้นไม้เน้นที่จะให้ต้นไม้มีมูลค่าวัดคุณค่าได้ด้วยวิธีหนึ่งวิธีใด
มาปลูกต้นไม้ฝากธนาคารฝากธนาคารธนาคารต้นไม้ปลูกหลายหลายต้นแล้วนำมาฝากไว้มูลค่ามากมายตีค่าต้นไม้เป็นราย
ท่านผู้ชมครับ นอกจากว่าเป็นที่อยู่ของคนแล้ว ความร่มเย็นเนี้ย สัตว์ทั้งหลายผึ้งครับ แล้วผึ้งมิ้ม
ฝากธนาคารธนาคารต้นไม้ดอกเบี้ยแบ่งบาน
ก็มาอยู่อาศัย สามารถกินเป็นอาหารได้เป็นยาได้
เป็นยาน้ำผึ้งจะเป็นยา
มากมายตีค่าต้นไม้เป็นทรัพย์สิน
นี่ก็ต้นสักนี่ต้นไผ่
ต้นสักมีไผ่
เราจะดูว่ามันมีอะไรบ้างนี่นี่ไผ่หวานใช่ไหม
อันนี้ไผ่หวาน
นี่กินหน่อได้แล้วผู้ใหญ่
นี่กินหน่อ
นี่ประดูกี่ปีแล้ว นี่ประดูป่าเหมือนกัน
มาเถิดพี่น้องพ้องประชาชนไทย มาปลูกต้นไม้ให้เมืองไทยเขียวขจีเศรษฐกิจมั่นคงเกษตรกรมั่งมีอยู่ดีกินดีพอเพียงมั่งคั่งยัง
ท่านผู้ชมครับ นี่เป็นป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างของ ท่านผู้ใหญ่ นี่ต้นไข่เน่า นี่ต้นมะม่วงข้างหลังเป็นต้นกล้วย
มาเถิดพี่น้องของ
ต้นตะเคียน
ต้นสัก
ประชาชนไทย
ต้นตะเคียนยางนา
มาปลูกต้นไม้ให้เมืองไทยเขียวขจีเศรษฐกิจ
ผสมผสานไปใน นี่เดิมเป็นเป็นพืชไร่
ครับทำเป็น
มั่นคงเกษตรกร
อ้อยอยู่
อ้อยอยู่
มั่งมี
วันนี้ก็แบ่งปัน
อันนี้ก็มาแบบแบ่งปันที่ผมว่าแบ่งปันพื้นที่ให้ธรรมชาติบ้าง
ดีพอเพียงมั่งคั่งยัง กินดีพอเพียงมั่งคั่ง
แล้วก็ให้กับความร่มเย็นแล้วก็ให้กับ
อืม
ครอบครัว
ต้นผู้ใหญ่ นี่ต้นสักนี่อายุกี่ปีแล้ว
สามปีครับ
สามปีเออผมว่าประมาณสามปีนะ
ครับ
กี่ต้นในแปลงนี้
ร้อยหรือสองร้อยกว่าต้นนี่แหละครับ
อืม
แนวทางก็จากกำนันแมนเขาทำให้เห็นแล้วก็เป็นตัวอย่างแล้วก็กระจายออก
อืม
หลายพื้นที่แล้ว
อืม
ฝากธนาคารธนาคารต้นไม้ดอกเบี้ยเบ่งบานมากมายตีค่าต้นไม้เป็นทรัพย์สินต้นไม้มีค่าปลดเปลื้องหนี้สินเป็นหลักประกันชีวิตของเกษตรกรไทย
ยี่สิบเท่าไหร่
อันนี้ยี่สิบหก
ยี่สิบหก อ่า นี่ประดู
มาเถิดพี่น้องพ้องประชาชนไทย
ประดูนี่น่าจะสองปี
มาปลูกต้นไม้ให้เมืองไทยเขียว
สองปีนะ สิบ
หก
ขจีเศรษฐกิจมั่นคง
สิบหก ยี่สิบสอง
สามสิบสอง
เกษตรกรมั่งมี
สามสิบสอง
สามสอง
อยู่ดีกินดีพอเพียงมั่งคั่งยั่งยืน
โอ้โหตอนนี้สามสิบสอง
มาเถิดพี่น้องพ้องประชาชนไทยมาปลูกต้นไม้ให้เมืองไทยเขียวขจีเศรษฐกิจมั่นคงเกษตรกรมั่งมีอยู่ดีกินดีพอเพียงมั่งคั่งยั่งยืนอยู่ดีกินดีพอเพียงมั่งคั่งยั่งยื
เอา
จุด
น
ขุยมะพร้าวมาหุ้มตรงนี้
อ่าหุ้มรอบๆแล้วก็
ผูกเอาไว้
อ่ารัด
ไว้นั่น
ประมาณเดือนหนึ่งก็ออกราก
ครับ
อย่างนี้ได้เลย
อ่าอย่างนี้ได้เลยนะ
อืม
แต่ก็ให้เลือกมันแบบมันให้มีต้นแข็งแรงสักนิดหนึ่งทางนี้จะ
อืม
บอบบางไป
อืม
มาปลูกต้นไม้ให้เมืองไทยร่มเย็นคลายความทุกข์เข็นลำเค็ญสิ้นดีโลกนี้มันร้อนแล้วเราจะทำยังไงดีมาเถิดมาสิมาปลูกต้นไม้ให้โลกเย็น เรามีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันไว้
ท่านผู้ชมครับ
เกษตรกรไทยโปรดให้มาฟัง
ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง ซึ่งเป็น
ผ่านมา
แนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เบี้ยเบ่งบาน
ทางกำนันแมน
ต้องขาย
ภูผาซึ่งเป็นผู้นำของที่นี่ผู้จากไปเนี่ย ได้นำความคิดเรื่องนี้ลงมาใส่ ความรู้สึกและความทรงจำรวมทั้งเป็นการ สร้างตัวปฏิบัติ ให้เกิดความสำเร็จ เรียกว่าการสร้างตัวอย่างความสำเร็จ ในแง่มุมคิดของป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง อธิบายง่ายๆ อย่างที่ทุกคนเข้าใจก็คือว่าป่าอย่างที่หนึ่งก็ป่าเพื่ออยู่ คือเอาต้นไม้มาทำบ้านเรือนเพื่อที่อยู่อาศัย ป่าอันที่สองป่าเพื่อ กิน เช่นปลูกหน่อไม้ปลูกปลูกไม้ไผ่ปลูกพืชผลไม้ผลทั้งหลายเพื่ออยู่กิน กินนี้อาจจะหมายถึงเพื่อเศรษฐกิจด้วยเพื่อเอามากินเอามาใช้
กินอาหาร
ป่าเพื่ออยู่ป่าเพื่อกิน ป่าเพื่อใช้ ก็คือเช่นเอามาใช้สอยใช้พลังงาน ใช้ไม้ฟืน
ครับ
ป่าสามอย่างคือป่าเพื่ออยู่ป่าเพื่อกินป่าเพื่อใช้ นี่ก็มีพร้อมหมดเลย นี่ประโยชน์สี่อย่าง ก็คือหนึ่งได้เอามาสร้างบ้านเรือนอยู่อาศัย สอง ได้ออกมากิน
ได้อาหาร
ได้อาหารได้มากิน ได้ประโยชน์หนึ่งได้อยู่สองได้กินสามได้ใช้ป่าอย่างที่สี่คือได้ได้ประโยชน์มาเกิดความร่มเย็นเป็นระบบนิเวศที่สมดุลอยู่กลางท้องทุ่งที่นี่ ก็คือ ทางผู้ใหญ่บ้านที่นี่และลูกบ้าน ของอดีตกำนันแมนที่นี่แล้วก็หลายๆหมู่บ้านในตำบลหนองโพอำเภอหนองหญ้าไซก็นำแนวคิด ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง ลงมาปลูกในแผ่นดินตัวเองสร้างตัวอย่างความสำเร็จซึ่งตัวอย่างความสำเร็จเนี่ย ไม่มี ชี้วัดด้วย กระดาษไม่มีสมการ ที่ถูกเขียนขึ้นมาว่าวัดด้วย ความเติบโตเป็นจุดเป็นมิลหรือว่าเป็นหน่วยอะไรแต่ว่าเห็นได้จากสายตามนุษย์สัมผัสได้ว่าต้นไม้มีอยู่จริง เติบโตขึ้นสามารถ อยู่ใช้กินและเกิดความร่มเย็นได้ นี่คือป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างที่เกิดขึ้นจริงที่หนองกระโดนมนที่นี่ครับท่านผู้ชม
มาปลูกต้นไม้ฝากธนาคารฝากธนาคารธนาคารต้นไม้ปลูกหลายหลายต้นแล้ว
ในเส้นทางการเดินทางปีละแสนกิโลของผม สี่ห้า ครั้งมาที่นี่ ก็ต้องเป็นตัวเลขในการหารออกมาส่วนหนึ่งด้วยนะครับ ผมมาที่นี่ครั้งแรกๆก็มาเจอเพื่อนรัก ก็คือกำนันแมนภูผา ผู้ที่มีความมุ่งมั่นอย่างยิ่งที่จะใช้ต้นไม้เป็นเครื่องมือ รักษาแผ่นดินนี้เอาไว้ โดยยึดเอาตามแนวพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวเรื่องป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง แล้วก็เรื่องธนาคารต้นไม้ ตามแนวคิดของพวกเรา เพื่อจะปักต้นไม้ไว้ในแผ่นดินใช้ต้นไม้เป็นเครื่องมือยืนหยัดต่อสู้เพื่อแผ่นดินร่วมกัน ต้นไม้ต้นนี้ต้นต้นเป็นต้นยางนา กำนันแมนปลูกไว้เมื่อหกปีที่แล้ว วันนี้ก็เติบใหญ่ ก่อนที่ผมจะจากไปวันนี้ก็ขออนุญาตกอดเพื่อนฝูงของผมกำนันแมน ผู้ที่แมนภูผาคนที่หนึ่งจากไปแต่แมนภูผาตัวจริงที่มีจิตวิญญาณอยู่ในต้นไม้ รายการคนปลูกต้นไม้ในตอน ในตอนนี้ที่ระลึกและคารวะของคนนักสู้อย่างกำนันแมน ผมจึงขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปกับความรักและจิตวิญญาณกับกำนันแมนเพื่อนผม เหมือนกับเขาอยู่ในต้นนี้นะครับสวัสดีครับ
คนปลูกต้นไม้เดินทางไปพบคนปลูกต้นไม้ ค้นหาความหมายคารวะต้นไม้ในใจคน เอาความมุ่งมั่นมารดน้ำเช่นลมใจ ต้นไม้ของแผ่นดิน พบคนปลูกต้นไม้ ด้วยใจ ด้วยมือด้วยแรง ดับแรง ร้อนร้ ย เพียงสร้างหมู่ไม้เติบโตแผ่ใบเป็นร่มเงายิ่งใหญ่ให้โลกเย็น ผ่านเส้นทางผู้คน ความแห้งแล้งลงเตียน ละทิ้งความท้อสร้างความจริงแท้ด้วยหมุดหมาย ต้นไม้ที่มีจริง เกิดจากต้นไม้ในใจ เป็นหมู่ไม้แผ่ไป รอวันเป็นพื้นป่าใหญ่ของแผ่นดิน ปลายทางเพื่อให้คุณค่า ชีวิตมวลพฤกษา ตามพุทธวาจาคำสุดท้าย สร้างประโยชน์ตน ประโยชน์โลกก่อนจากไป ด้วยความไม่ประมาทของหมู่ชน ผ่านเส้นทางผู้คน ความแห้งแล้งลงเตียน ละทิ้งความท้อสร้างความจริงแท้ด้วยหมุดหมาย ต้นไม้ที่มีจริง เกิดจากต้นไม้ในใจ เป็นหมู่ไม้แผ่ไป รอวันเป็นพื้นป่าใหญ่